สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวนะคะ มาดูข้อแรกกันเลย ข้อแรกเขาบอกว่าเชือกสีแดงยาว สามสิบห้าเซนติเมตร ห้ามิลลิเมตร เชือกสีเหลืองยาว สิบแปดเซนติเมตร กับ แปดมิลลิเมตร นำมาวางต่อกันยาวเท่าไหร่ การนำมาวางต่อกันแปลว่าความยาวของเชือกมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ฉะนั้นแสดงว่าข้อนี้จะต้องเป็นโจทย์ปัญหาอะไรคะ โจทย์ปัญหาการ บวก อ่า แล้วสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามอะไร เขาบอกมาแล้วก็คือนำมาวางต่อกันยาวเท่าไหร่ โจทย์บอกอะไรมาบ้างคะ เชือกสีแดงยาว สามสิบห้าเซนติเมตร ห้ามิลลิเมตร เชือกสีเหลืองยาว สิบแปดเซนติ สิบเก้าเซนติเมตร กับอีก แปดมิลลิเมตร อ่า วิธีทำในบรรทัดแรก บรรทัดที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนหน่วยความยาวก่อน ข้อนี้เป็นหน่วยอะไรคะ หน่วยเป็นเซนติเมตรใช่ไหมคะ กับมิลลิเมตร นักเรียนก็เขียนเลยค่ะ หน่วยเซนติเมตรกับมิลลิเมตร อ่ะ เขียนไว้ก่อนเลย แล้วก็มิลลิเมตร อ่ะ ต่อไปบรรทัดที่สอง เขียนสิ่งที่โจทย์บอก อย่างแรกเลยคืออะไรคะ เชือกสีแดง ยาว สามสิบห้าเซนติเมตร นักเรียนก็เขียนให้ตรงกับหน่วยเซนติเมตร ส่วน ห้ามิลลิเมตร ก็เขียนให้ตรงกับคำว่า ห้ามิลลิเมตร บรรทัดที่สอง สิ่งที่โจทย์บอกอย่างที่สอง ไอ้บรรทัดที่สามนะคะ คุณครูพูดผิดไป อ่ะ เชือกสีเหลือง ยาว สิบเก้าเซนติเมตร นักเรียนก็เขียนให้ตรงกับคำว่าเซนติเมตร แปดมิลลิเมตร นักเรียนก็เขียนให้ตรงกับคำว่ามิลลิเมตร อ่ะ ใส่เครื่องหมายบวก อ่ะ ทีนี้นักเรียนเอามาบวกกันเลยค่ะ ห้าบวกแปดได้เท่าไหร่คะ ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ก็ได้เป็น สิบสาม มิลลิเมตร ส่วนที่เซนติเมตร ห้าบวกเก้าได้เท่าไหร่คะ ได้สิบสี่ ก็เขียนสี่ทดหนึ่ง หนึ่งบวกสามกลายเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งก็ได้เป็นห้า อ่ะ เมื่อกี้ครูลืมเขียนไปนะคะ บรรทัดที่สี่ตรงนี้ให้เขียนสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามอะไร นำมาวางต่อกัน ยาว อ่า ครูลืมเขียนนะคะ เราไม่เป็นไรนะคะ เรามาเขียนต่อด้านหลังได้ อ่ะ ทีนี้นักเรียนขีดเส้นค่ะ ก็จะได้ว่านำมาวางต่อกันยาวได้เท่าไหร่คะ ห้าสิบสี่ เซนติเมตร กับอีก สิบสาม มิลลิเมตร อ่ะทีนี้นักเรียนสังเกตตัวด้านหลังค่ะ คำว่ามิลลิเมตร ไปดูความสัมพันธ์นะคะ หนึ่ง เซนติเมตร จะเท่ากับ สิบ มิลลิเมตร ฉะนั้นด้านหลังมันเป็น สิบสาม มิลลิเมตร ใช่ไหมคะ นักเรียนก็เอามาให้มิลลิเมตรเสีย หนึ่ง ก็จะเหลือ สาม อันนี้ก็เขียนนะคะว่าหรือได้เป็นเท่าไหร่คะ ห้าสิบสี่ บวก หนึ่ง ก็เป็น ห้าสิบห้า สิบสาม ใช่ไหมคะ เอามาให้เซนติเมตร หนึ่ง อันนี้ก็เหลือ สาม สิบสาม เซนติเมตร จะเท่า อ่ะ ครูเขียนผิด ไม่ใช่ สิบสาม เซนติเมตร สิบสาม มิลลิเมตร สิบสาม มิลลิเมตร ก็จะเท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตร กับอีก สาม มิลลิเมตรนะคะ ด้านบนนะ ตามด้านบนนะคะ นักเรียน ฉะนั้นที่เป็นมิลลิเมตร ก็เอาไปเขียนให้ตรงกับมิลลิเมตร ก็บวกเพิ่มไปนะคะ ก็กลายเป็น ห้าสิบห้า ที่มิลลิเมตร ก็เหลือ สาม มิลลิเมตร นะ นักเรียนก็เอามาตอบเลยค่ะว่านำมาวางต่อกันยาว ห้าสิบห้า เซนติเมตร กับอีก สาม มิลลิเมตรนะคะ เหลือข้อที่สองนะคะ หน้านี้ หน้านี้ข้อที่สองให้นักเรียนลองทำเองนะคะ นักเรียนอ่านโจทย์ให้ดีนะคะ ว่าโจทย์เป็นโจทย์ปัญหาการบวกการลบหรือการคูณการหารนะคะ ไปหน้าต่อไปค่ะ อ่า หน้าต่อไปหน้าที่ หกสิบเจ็ด ก็ยังเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะ แต่เขาให้นักเรียนเขียนส่วนที่โจทย์ถามกับส่วนที่โจทย์บอกด้วยนะคะ แล้วก็แสดงวิธีทำในหน้านี้นะคะ ครูจะทำข้อที่สองนะคะ ส่วนข้อที่หนึ่ง เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนไปฝึกทำเองนะ ข้อที่สองเขาบอกว่าคลองแสนแสบยาว เจ็ดสิบสาม กิโลเมตร เจ้าหน้าที่ลอกคลองไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เมตร จะต้องลอกคลองแสนแสบอีกเท่าไหร่ จึงจะเสร็จ อ่ะ ลอกไปแล้ว อันนี้ความยาวของคลอง อ่ะ สมมติเส้นนี้คือความยาวของคลอง แล้วลอกไปแล้ว ยี่สิบสี่ กิโลเมตร กับอีก เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เมตร อ่ะ แล้วเขาถามว่าต้องลอกอีกเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ต้องลอกอีกเท่าไหร่ก็แปลว่าหาส่วนตรงนี้ ส่วนที่เหลือตรงนี้ของคลองใช่ไหม ฉะนั้นหาส่วนที่เหลือแปลว่าคลองเนี่ยมันสั้นลง สิ่งที่ต้องลอกค่ะมันสั้นลง ฉะนั้นข้อนี้ต้องเป็นโจทย์ปัญหาการลบ อ่า นักเรียนทำเลย โจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ถามว่า จะ ต้อง ลอก คลอง แสน แสบ อีก เท่าไหร่ จึงจะเสร็จอ่ะนักเรียนก็ลอกจากโจทย์มาเขียนเลยค่ะต่อไปสิ่งที่โจทย์บอกโจทย์บอกอะไรมามั่งคะหนูเราก็เขียนตามเลยค่ะ คลอง แสน แสบ ยาวเจ็ดสิบสามกิโลเมตร อันนี้ครูเขียนสั้นๆนะคะ เดี๋ยวมันจะเขียนไม่พอเนาะ ลอกคลองไปแล้ว ยี่สิบสี่กิโลเมตร กับอีกเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เมตรอ่าของครูเขียนไม่พอนะคะถ้านักเรียนเขียนพอนักเรียนเขียนให้อยู่บรรทัดเดียวกันได้เลยนะคะ อ่าต่อไปวิธีทำเหมือนเดิมค่ะอันแรกเราต้องเขียนหน่วยไปก่อนนะคะหน่วยความยาวข้อนี้เป็นอะไรคะเป็นกิโลเมตรเป็นกิโลเมตรกิโลเมตรกับเมตรใช่ไหมคะฉะนั้นด้านบนนักเรียนก็เขียนไว้เลยค่ะกิโลเมตร แล้วก็ เมตรอ่ะเขียนหน่วยความยาวก่อนค่ะบรรทัดต่อไปเขียนสิ่งที่โจทย์บอก คลอง แสน แสบยาวกิโลเมตรก็เขียนให้ตรงกับกิโลเมตรค่ะเป็นเจ็ดสิบสามกิโลเมตร ด้านหลังไม่มีใส่เป็นเลขศูนย์หรือขีดก็ได้นะคะแต่ครูจะใส่เป็นเลขศูนย์นะเพราะว่าไม่มีหน่วยเป็นเมตรในความยาวของคลองแสนแสบอ่ะต่อไปเจ้าหน้าที่ลอกคลองไปอ่ะครูเขียนสั้นๆนะคะว่าลอก คลองไป แล้วเท่าไหร่คะยี่สิบสี่กิโลเมตรก็เขียนให้ตรงกับคำว่ากิโลเมตร กับเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดเมตรก็เขียนให้ตรงกับคำว่าเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดเมตรนะคะ อ่ะทีนี้ทำยังไงต่อใส่เครื่องหมายอะไรคะใส่เครื่องหมาย ลบ แล้วทำยังไงต่อคะด้านล่างก็เขียนสิ่งที่โจทย์ถามโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามว่า จะ ต้อง ลอก คลอง อีก เท่าไหร่อันนี้ครูเขียนสั้นๆนะคะว่าจะต้องลอกคลองอีกเท่า ไหร่อ่ะทีนี้นักเรียนเอาเลขมาลบกันเลยนะคะดูจากด้านบนนะคะศูนย์ลบเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ศูนย์ลบแปดลบไม่ได้ใช่ไหมคะแสดงว่าข้อนี้เราต้องมายืม มายืมที่กิโลเมตร กิโลเมตรยืมให้เมตรไปหนึ่งเมตรนี้ก็เหลือเป็น สอง อ่ะ แล้วทีนี้ดูความสัมพันธ์ก่อน อ่ะ ครูขออนุญาตเขียนในที่ข้อหนึ่งนะคะ หนึ่ง กิโลเมตร จะเท่ากับ หนึ่งพัน เมตร ฉะนั้นในข้อนี้เรายืมกิโลเมตร ยืมกิโลเมตรนะคะ ตรงนี้ไปให้เมตร หนึ่ง เมตร อ่ะ ยืมกิโลเมตร ให้ไปอยู่ที่หน่วยเมตรนะคะ ฉะนั้นตรงนี้จะต้องเป็น หนึ่งพัน ทำไมถึงกลายเป็น หนึ่งพัน เพราะว่าเรายืมไป หนึ่ง กิโลเมตร หนึ่ง กิโลเมตรจะเท่ากับ หนึ่งพัน เมตร หนึ่ง กิโลเมตร เมื่อไปอยู่ที่หน่วยเมตรก็จะต้องกลายเป็น หนึ่งพัน เมตร ครูก็เลยเขียนว่า หนึ่งพัน นะคะ เดี๋ยวเลขไหนไม่เกี่ยวข้องที่ครูทดไว้ครูเอาออกก่อนจะได้ไม่งงเนาะ ยืมไป หนึ่ง กิโลเมตร ให้เป็นหน่วยเมตรก็จะกลายเป็น หนึ่งพัน เมตร อ่ะ ทีนี้ลบกันค่ะ ปกติเลย ศูนย์ ลบ ลบแปดได้ไหมคะ ไม่ได้ก็ต้องไปยืม ไปยืม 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 หนึ่ง หนึ่ง เหลือ ศูนย์ ศูนย์ กลายเป็น สิบ สิบ ยืมให้ศูนย์นี้ก็เหลือ เก้า นี่ก็กลายเป็น สิบ สิบ ก็ยืมให้ศูนย์ตัวด้านหลังก็เหลือ เก้า ตัวด้านหลังถึงจะกลายเป็น สิบ สิบ ลบแปด เหลือ สอง เก้า ลบเจ็ด เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ สอง เก้า ลบเก้า ก็เหลือ ศูนย์ ด้านหลังที่เมตรก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบสอง เมตร ส่วนตัวด้านหน้าเหลือเป็น สอง ใช่ไหมคะ สอง ลบสี่ ไม่ได้ยืม เจ็ด เจ็ด เหลือ หก สอง ก็กลายเป็น สิบสอง สิบสอง ลบสี่ ได้ แปด หก ลบสอง ได้เท่าไหร่คะ ได้ สี่ ก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ จะต้องลอกคลองแสนแสบอีก สี่สิบแปด กิโลเมตรกับ ยี่สิบสอง เมตรนะคะ อ่า ข้อที่หนึ่ง นักเรียนลองทำเองนะคะ มาหน้าต่อไปนะคะ หน้าต่อไปเดี๋ยวครูจะทำข้อที่หนึ่งให้นักเรียนนะคะ ส่วนข้อที่สองให้นักเรียนฝึกทำเอง ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าพ่อเดินทางจากกรุงเทพถึงหาดใหญ่เป็นระยะทาง เก้าสิบ อ่า ไม่ใช่เก้าสิบ เก้าร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร เจ็ดร้อย เมตร จากหาดใหญ่ถึงปานังเปซา ประเทศมาเลเซีย ห้าสิบสอง กิโลเมตร เก้าร้อย เมตร พ่อเดินทางจากกรุงเทพถึงปาดังเบซา ประเทศมาเลเซีย เป็นระยะทางเท่าไหร่ อ่ะ เหมือนเดิมค่ะ บรรทัดแรกเขียนหน่วยก่อน อันนี้เป็นหน่วยกิโลเมตรกับเมตร นักเรียนก็เขียนว่ากิโลเมตร แล้วก็ด้านหลังก็เป็นเมตร อ่ะ เขาถามระยะทางจากของพ่อใช่ไหมคะ เดินทางจากมาเล อ่า จากกรุงเทพถึงหาดใหญ่ แล้วก็เดินทางต่อไปประเทศมาเล มาเลเซียนะคะ เขาถามว่าระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่ แสดงว่าข้อนี้ต้องเป็นโจทย์ปัญหาอะไรคะ โจทย์ปัญหาการบวก อ่ะ เราก็เขียนเลยค่ะ อันแรกสิ่งที่โจทย์บอกเรา โจทย์บอกอะไร เดินทางจากกรุงเทพถึงหาดใหญ่ อันนี้ครูเขียนสั้นๆนะคะ เดี๋ยวมันจะเขียนไม่พอ เดินทาง กรุงเทพ ถึงหาดใหญ่อ่ะครูเขียนสั้นๆแค่นี้เนาะกิโลเมตรก็เขียนให้ตรงกับกิโลเมตรนะคะเป็นเก้าร้อยสี่สิบสามกิโลเมตร เมตรก็เขียนให้ตรงกับคำว่าเมตรเป็นเจ็ดร้อยเมตร แล้วก็จาก หาด ใหญ่ ถึง ปานังเป ซาเท่าไหร่คะห้าสิบสองกิโลเมตรก็เขียนให้ตรงกับคำว่ากิโลเมตรนะคะตัวเลขก็เช่นเดียวกันค่ะเราต้องเขียนให้ตรงหลักกันนะคะ เก้าร้อยเมตรใส่เครื่องหมายบวกอ่าทีนี้เขาถามอะไรคะ ระยะ ทาง ทั้งหมดอันนี้ครูเขียนสั้นๆเนาะไม่อย่างนั้นมันจะเขียนไม่พอนะ ระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่หนูก็เอามาบวกกันเลยค่ะ ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ เจ็ดบวกเก้าก็ได้เป็นเท่าไหร่คะสิบเท่าไหร่คะนักเรียนสิบ หกนะคะต่อไปที่หน่วยกิโลเมตรก็มาบวกกันค่ะ สามบวกสองก็ได้ห้า สี่บวกห้าก็ได้เก้า เก้าไม่มีอะไรบวกก็ได้เก้าเหมือนเดิม อ่ะทีนี้นักเรียนก็ขีดเส้นใต้สองเส้นเหมือนเดิมนะคะทีนี้สังเกตตัวเลขด้านหลังนะคะที่คำว่าเมตรคำว่าเมตรตอนนี้เป็น หนึ่งพันหกร้อย เมตรแล้วเราไปดูความสัมพันธ์หนึ่งกิโลเมตร จะเท่ากับ หนึ่งพัน เมตร ดังนั้นด้านหลังที่เมตรเท่าไหร่คะ หนึ่งพันหกร้อย เมตร ก็จะเท่ากับกี่กิโลเมตรคะก็คือเท่ากับหนึ่งกิโลเมตร กับอีกหกร้อย เมตรฉะนั้นที่เป็นเมตรเราเอาไปให้ตัวด้านหน้านะคะที่หน่วยกิโลเมตรอีกหนึ่งก็บวกเพิ่มไปอีกหนึ่ง อ่านักเรียนก็เขียนเลยค่ะหรือ ให้เพิ่มไปตัวด้านหน้าบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งจากเก้าร้อยเก้าสิบห้าบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งก็เป็นเก้าร้อยเก้าสิบหกด้านหลังที่เม็ดเหลือเท่าไหร่คะเหลือหกร้อยนักเรียนก็ใส่หกร้อยอ่ะข้อนี้เราก็ได้คำตอบนะคะพ่อเดินทางจากกรุงเทพถึงปานังสตาประเทศมาเลเซียเป็นระยะทาง เก้าร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตรกับอีกหกร้อยเมตร ค่ะเหลือข้อที่สองนะคะนี้ให้นักเรียนลองอ่านโจทย์และนักเรียนทำเองนะคะ ส่วนนักเรียนคนไหนนะคะที่ต้องการดูคลิปวิดีโอย้อนหลังหรือดูเรื่องอื่นๆนักเรียนกดเข้าไปดูได้ในช่องเลยนะคะครูได้ทำเป็นอ่า play playlist ไว้ให้นักเรียนแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ